สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้ มีข่าวดีในเรื่องราวเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับก็ เป็นข่าวดีช่วงท้ายปีนะครับ ซึ่งล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาจากทางด้านกรมการค้าต่างประเทศนะครับ การส่งออกในปี 2568 ที่กำลัง จะหมดไปในไม่กี่วันนี้ขยายตัวมากจากปี 2567 ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเรามาลุ้นกันในช่วงปี 2569 นะครับ มีโอกาสที่จะขยายตัวต่อเนื่องซึ่งแน่นอนจะส่งผลดีต่อราคามันสำปะหลังในประเทศนะครับ ยังคงลุ้นให้เป็นราคาขาขึ้นต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับเป็นการเปิดเผยจากทางด้านอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนะครับคุณอารดาเฟื่องทองเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามเรื่องนี้กันนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับเรามีโปรโมชั่นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็1ซองแค่149 บาทนะครับแล้วก็2ซองขึ้นไปฟรีค่าส่งที่สำคัญนะครับหลายๆท่านเอาไปทดลองใช้ได้ผลกลับมาซื้อต่อนะครับ5ซองจาก500 บาทเราลดเหลือ5ซองนะครับปกติซองละ500 บาทนะครับเราลดเหลือแค่5ซอง650 บาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญพิเศษซื้อ10ซองขึ้นไปเหลือแค่ 1,200 บาทสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเอาไปทดลองใช้ก็แนะนำให้เอาไปทดลองใช้สัก 1-2 ซองก่อนครับค่อยกลับมาซื้อในช่วง กลับมาซื้อเพิ่มนะครับส่วนใหญ่ท่านผู้ชมที่ซื้อ5ซองหรือว่า10ซองก็จะเป็น ที่เคยเอาไปทดลองใช้แล้วก็ได้ผลครับโปรนี้เฉพาะถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับหรือว่าสิ้นปี 2568 นี้เท่านั้นนะครับก็เป็นฮอร์โมนช่วยเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับมี สรรพคุณสารพิเศษนะครับสารช่วยให้แตกตัวกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มแล้วก็กรดฮิวมิกนะครับ ก็สนใจสแกนไลน์สั่งซื้อหรือว่าจะโทรสั่งซื้อได้จากเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังอ้อย ข้าวโพดยางพาราปาล์มน้ำมันหรือแม้กระทั่งข้าวนะครับ ก็สนใจอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นแรงนะครับย้ำว่า1ซองปกติ500 บาทนะครับ1ซองฉีดได้ 5-10 ไร่นะครับช่วงนี้ก็อัดโปรหลายๆท่านก็ เข้ามาสั่งซื้อเป็นจำนวนมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดโดยการสั่งซื้อฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรเราขยายโปรนะครับโปรนี้อยู่ต่อจนถึงสิ้นปีนี้นะครับสิ้นปี 2568 ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสถานการณ์ที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของการส่งออกปี 2568 นะครับ เป็นข้อมูลเปิดเผยจากทางด้านกรมการค้าต่างประเทศนะครับในช่วง 11 เดือนแรก ก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมจนกระทั่งถึงเดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ ในปี 2568 ส่งออกได้แล้ว 11 เดือนแรกนะครับย้ำว่ายังไม่ครบปีนะครับก็คือส่งออกได้อยู่ที่ 7.83 ล้านตันนะครับ ในขณะที่ปี 2567 ส่งออกได้แค่ 6.10 ล้านตันนะครับ ก็ขยายตัวขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์เลยซึ่งถ้าไปเทียบกับปี 2566 นะครับเป็นปีที่ราคามันแพงที่สุดปีนั้นเราส่งออกได้ประมาณ 8.4 ล้านตันนะครับปีนี้ก็เหลืออีกเดือนเดียวมีโอกาสใกล้เคียงปี 66 นะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้ามาเทียบดูมูลค่าการส่งออกนะครับจะเห็นว่าลดลงจากปีที่แล้วเพราะอะไรนะครับเนื่องจากในช่วงนี้ ราคาที่เราส่งออกเนี่ยถ้าเทียบกับปี 67 เนี่ยราคาจะถูกกว่าปี 67 นี้มันสำปะหลังราคาแพงนะครับส่งออกก็ราคาแพงไปด้วย ส่งผลทำให้มูลค่าเมื่อเทียบกับปี 67 เนี่ยยังคงน้อยกว่าประมาณ 8.48% นะครับ พูดง่ายๆก็คือขายได้ในราคาถูกกว่าปีที่แล้วนะครับแต่ว่าปริมาณเน้นปริมาณนะปริมาณส่งออกได้ค่อนข้างจะเยอะกว่าเยอะเลยนะครับนี่แค่ 11 เดือนแรก 7.83 ล้านตันนะครับถ้าครบ 12 เดือนนี่น่าจะทะลุเป้า ก็คือยังไงทะลุ 8 ล้านตันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 4-5 แสน 4-5 แสนล้าน 4-5 แสนตันนะครับที่ส่งออก เพราะฉะนั้นถ้าบวกไปอีกประมาณ 4 แสนตันนี่ก็น่าจะทะลุ 8.2 8.3 ล้านตันแน่นอนในรูป ในปี 2568 นี้นะครับนี่คือสถิติ แล้วก็ เป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับที่สำคัญก็คือเป้าหมายที่ตั้งไว้ 7.5 ล้านตันตอนนี้ทะลุไปแล้วนะครับทะลุ แค่ 11 เดือนแรกก็ทะลุ ยอดทั้งปีไปแล้วนะครับก็คือทะลุเกินมาแล้ว 4.4% มากกว่าเป้าหมายส่งออกที่ตั้งไว้ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับต้องยอมรับว่าในส่วนของมันสำปะหลังเนี่ย ราคาจะถูกหรือแพงก็คือหลัก ที่สุดแล้วก็ยั่งยืนที่สุดก็คือในเรื่องของเราพึ่งพาการส่งออกนะครับ พอส่งออกขยายตัวผู้ประกอบการก็จะวิ่งเข้าหาลานก็จะวิ่งเข้าหา พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันครับแน่นอนก็จะส่งผลทำให้ราคา ที่ลานรับซื้อเนี่ยขยับขึ้น ลานรับซื้อขยับขึ้นโรงแป้งขยับลานขยับนะครับพี่น้องเกษตรกรก็ขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ยิ่งในช่วงเปิดมาปีใหม่นะครับ แป้งมันสำปะหลังแป้งเปอร์เซ็นต์แป้งในช่วงนี้ก็จะสูงขึ้นมาด้วยนะครับส่งผลทำให้ ร้านที่รับซื้อมันรวมก็จะอัพราคาขึ้นได้นะครับ ถ้ามาดูตลาดส่งออกที่สำคัญนะครับตลาดส่งออกที่สำคัญที่เราส่งออก ก็คือส่งไปที่จีนครับจีนยังคงแชมป์ครองแชมป์การส่งออกอยู่นะ 56.37% แล้วก็ รองลงมาก็คือญี่ปุ่นนะครับ 8.95% นะครับญี่ปุ่น 8.95% อินโดนีเซีย 4.75% นะครับ แล้วก็มาเลเซีย 3.80% สหรัฐอเมริกา 3.75% แล้วก็อื่นๆอีก 22.38% นะครับ ก็จะเห็นญี่ปุ่นก็มีออเดอร์เข้ามาเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเพื่อความยั่งยืนนะครับถ้าเราลดการพึ่งพาจากประเทศหลักๆอย่างเช่นจีนแล้วกระจายตัว ส่งออกไปยังประเทศอื่นได้เนี่ยมันก็จะส่งผลดีระยะยาวนะเป็นการกระจายความเสี่ยง เนื่องในขณะเผื่อว่าเศรษฐกิจของจีนอาจจะซบเซาเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อราคามันได้เพราะฉะนั้นการกระจายความเสี่ยงนะครับไปยัง โซนประเทศอื่นๆด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ปีนี้ ปี 68 ที่กำลังจะผ่านไปนะครับเป็นนิมิตหมายอันดีของ มันสำปะหลังไทยที่มีการไปเปิดตลาดนะครับที่ประเทศ ทางด้านตะวันออกกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียหรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับก็จะเป็นกระจายความเสี่ยง ใน สภาวะที่จีนอาจจะมีเศรษฐกิจซบเซานะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของยอดส่งออกนะครับยอดส่งออกถ้าตีเป็นปริมาณครับเมื่อกี้เป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าตีเป็นปริมาณนะครับ ส่งออกไปยังจีนปีนี้ 5.72 ล้านตันครับเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเกือบ 50% นะครับบวกขึ้นมา 45.55% ในขณะที่อันดับ 2 ญี่ปุ่น 0.36 ล้านตันนะครับลดลงประมาณ 2.70% อินโดนีเซีย 0.25 ล้านตันนะครับ แล้วก็ ลบ 32.43% นะครับปีนี้อินโดนำเข้าจากเราลดลงไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ในขณะเดียวกันมาเลเซียนะครับ 0.23% ก็บวกมา 9.52% นะครับก็ส่งออกได้ทางด้านมาเลเซียเพิ่มขึ้น สหรัฐอเมริกาเท่าเดิมนะครับคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงในขณะที่ทางด้านประเทศอื่นๆนะครับ 1.13 ล้านตันบวกขึ้นมา 4.63% นะครับ บวกขึ้นมา 4.63% นี่คือภาพรวมแสดงให้เห็นนะครับจีนเรายังคงพึ่งพาจีนเป็นหลักนะครับจีนยัง นำเข้าจากไทยปีนี้ ต้องยอมรับว่า ราคาเราถูกลงนะครับเขาก็เลยกลับมาออเดอร์นะครับปีที่แล้วราคาแพง ก็ลดซื้อ ถ้าไปดูอีกที่นะครับการนำเข้าแล้วครับการนำเข้าปีนี้การนำเข้าหัวมันสดและมันเส้นรวมนะครับ 4.01 ล้านตันนะครับ ลดลงไป 6.74% จากช่วงเดียวกันของปี 2568 นะครับนี่คือ 11 เดือนแรก นำเข้า 4.01 ล้านตัน โดยหลักๆที่นำเข้า มากที่สุดตอนนี้ก็คือทางด้านพี่น้องสปป.ลาวนะครับ 2.61 ล้านตันครับบวก 14.47% ในขณะที่ทางด้านกัมพูชา 1.38 ล้านตันนะครับลดลง 30.65% เนื่องจาก สถานการณ์ชายแดนปิดนะครับไม่สามารถจะนำเข้าในขณะเดียวกันก็จากเมียนมา 0.02 ล้านตันลดลงไปเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ที่นำเข้าได้เยอะปีนี้ก็จะเป็นทางด้านจากสปป.ลาวนะครับจากทางด้าน บ้านพี่เมืองน้องเราสปป.ลาวที่นำเข้าได้มากขึ้นเนื่องจาก ด่านชายแดนเขมรปิดนะครับไม่สามารถจะนำเข้าได้ต้องไปหาตลาดจากทางด้านสปป.ลาวแทนนะครับ ซึ่งสินค้าที่นำเข้ามี2ชนิดนะครับหัวมันสดและก็มันเส้นนะครับมันสดและก็มันเส้นเป็นหลัก แล้วก็ในช่วงผลการดำเนินงานในช่วงมกราคมถึงธันวาคม68นะครับ6ถึง8ธันวาคมนะครับได้มีการไป เปิดรถแมพต้อนรับปีใหม่นะครับที่นครเซี่ยงไฮ้และนครเฉิงตูสาธารณรัฐประชาชนจีนทำให้เกิดความต้องการซื้อล่วงหน้า 440,000 ตันนะครับ ช่วง 16 มกราคมกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็ มีความต้องการล่วงหน้า 540,000 ตันนะครับ 17 ถึง 22 พฤษภาคม ณ เมืองริยาดและเมืองเจดดาซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็มีการนำเข้ามันอัดเม็ดไทยแล้ว 20,000 ล้านตันสั่งเพิ่มอีกประมาณ 3 ล้านตันปี 2569 คาดว่ามีความต้องการอีกแสนตันนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดี โดยเฉพาะในเรื่องของการไปเปิดตลาดใหม่นะครับปี 2569 คาดว่ามีความต้องการอีกประมาณ 100,000 ล้านตันนะครับ แล้วก็ 29-31 กรกฎาคมณโรงแรมมิเลเนียมฮิลตันและศูนย์การค้าไอคอนสยามผู้เข้าร่วมงานจากทั้งในและต่างประเทศจำนวน 1,352 คนนะครับมี MOU ในการสั่งออเดอร์มันสำปะหลังปริมาณรวม 1.48 ล้านตันครับผู้เข้าร่วมเจรจาธุรกิจ 131 รายมูลค่าการเจรจาประมาณ 131 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าให้เครดิตกรมการค้าต่างประเทศร่วมกับทางด้านผู้ประกอบการสมาคมที่เกี่ยวข้องกับมันสำปะหลังนะครับที่มีการผลักดัน ทำให้ปีนี้การขยายตัวส่งออกต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของ 28 กันยายนถึง 2 ตุลาคมนะครับก็มีการไปรถโชว์ที่เมืองฟุกุโอกะนะครับประเทศญี่ปุ่นผู้ผลิตอาหารสัตว์แสดงความสนใจ นำเข้ามันอัดเม็ดเพื่อทดลองใช้ในสูตรอาหารสำหรับลูกวัวนะครับ แล้วก็ทรายแมวจากมันสำปะหลังของไทยได้รับความนิยมในญี่ปุ่นครับ ในขณะที่วันที่ 18 ถึง 22 พฤษภาคม 68 ณ กรุงอาบูดาบีและนครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ บริษัทผู้ผลิตอาหารสัตว์มีความสนใจและมีแนวโน้มที่จะซื้อนะครับคาดว่าจะได้ในช่วงการเดินทางมันอัดเม็ดปริมาณ 22,000 ตัน กากอัดเม็ดปริมาณ 10,000 ตันนะครับโดยปริมาณนำร่องในการนำไปทดลองใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ จะเห็นการขยายตัวและก็การรถโชว์ส่งผลทำให้มีการนำเข้าต่อเนื่องนะครับเป็นผลการดำเนินงาน แล้วก็แนวทางการผลักดันการส่งออกสินค้ามันสำปะหลังต่อเนื่องในช่วงปี 2569 นะครับ กำหนดแผนการขยายตลาดใหม่ที่มีศักยภาพให้กับสินค้ามันสำปะหลังเช่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ญี่ปุ่นสหภาพยุโรปทวีปอเมริกาเหนือฟิลิปปินส์เป็นต้นนะครับ โดยมุ่งเน้นการขยายตลาดสินค้ามันสำปะหลังเพิ่มมูลค่าในอุตสาหกรรมเป้าหมายที่มีความหลากหลายมากขึ้น อาทิอุตสาหกรรมอาหารสัตว์อุตสาหกรรมอาหารกาวและกระดาษ ซึ่งก็มีแผนนะครับแนวทางการขยายตลาดมันสำปะหลังปี 2569 นี้นะครับ กุมภาพันธ์ 2569 เมืองเฉิงตูหูหนานนะครับ Business Matching Event Trade Mission ก็ไป Matching ก็คือไปทำการซื้อขายเอาภาคเอกชนไป ลงนามสัญญาซื้อขายนะครับ แล้วก็มีนาคม Trade Mission กับญี่ปุ่นนะครับ 2569 ก็ไปแบบ พฤษภาคม Trade Mission เข้าร่วมแสดงสินค้าที่สหรัฐอเมริกา กรกฎาคม Trade Mission เข้าร่วมแสดงสินค้านะครับ ก็จะเห็นนะครับในส่วนของ การขยายตัวยังคงมีโอกาสไปต่อได้นะครับถ้าดูจากสรุปตรงนี้นะครับก็ทางด้านกรมการค้าต่างประเทศร่วมกับผู้ประกอบการมันสำปะหลัง มีการไปโรดโชว์ต่อเนื่องและก็คาดว่าน่าจะเป็นข่าวดีต่อเนื่องไปจนถึงปี 2568 นะครับขออภัยนะครับปี 2569 ซึ่งก็จะส่งผลนำให้เป็นทิศทางขาขึ้นต่อเนื่องนะครับในส่วนของมันสำปะหลัง ซึ่งตรงนี้ต้องให้เครดิตกับผู้ประกอบการด้วยนะครับที่ร่วมขับเคลื่อนกับกรมการค้าต่างประเทศ อย่าลืมนะครับในส่วนของ มันสำปะหลังเนี่ย เราพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักนะครับถ้าส่งออกได้เยอะ ก็จะส่งผลต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถที่จะขายมันสำปะหลังได้ในราคา เพิ่มขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีในเรื่องของการนำเข้าด้วยนะครับในช่วงสถานการณ์ต้องจับตาดูในปี 2569 2569 สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะคลี่คลายมากน้อยเร็วขนาดไหนคือยังไงก็ต้องกลับมาค้าขายกันอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็คงไม่มีการปิดด่านไปตลอด พอสถานการณ์คลี่คลายอาจจะรอหลังจากที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลในปี 2569 นะครับประมาณใกล้ๆกลางปี น่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่มาซึ่งตรงนั้นก็จะส่งผล มาดูว่าจะมีผลอะไรยังไงต่อการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ นโยบายนะครับแต่ย้ำว่ายังไงก็ต้องมีการเปิดด่านอยู่แล้วนะครับ เนื่องจาก ไม่มีปิดด่านเนี่ยนอกจากจะส่งผลกระทบ ในด้านบวกก็คือมันสำปะหลังเข้ามาน้อยทำให้ราคาขึ้นแต่ผู้ประกอบการก็อาจจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในเรื่องการส่งออกนะครับในขณะเดียวกันสินค้าชนิดอื่นก็จะมีปัญหาเราส่งออกไปทางด้านเขมรเหมือนกันบางสินค้าบางชนิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่นะครับแล้วก็ลุ้นปี 2569 กันต่อน่าจะเป็นสัญญาณบวกแล้วก็เป็นข่าวดีนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่อาจจะสนใจ รอในเรื่องของ การนำเข้านะครับ ขออภัยนะครับในเรื่องของราคามันสำปะหลังในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ